คือปัญหาทั้งหมดเนี่ยนะฮะสำหรับทริปนี้ก็คือว่าประตูในการอาบน้ำเนี่ยไม่มีนะฮะ
กูไม่พายนะกลัวมือลาน้ำด้วยถ้ามึงจะพายเยอะเจี๊ยบกูนั่งกับมึง
ตอนนี้เขารู้หมดแล้วว่าพี่บอยไม่ใช่ผู้ชาย
วันนี้เรามีสมาชิกมาอีกหนึ่งคนนะคะ
โหสุดสุดตลิ่งกระดิ่งแมวมาก
เกิดเหตุการณ์น่าระทึกขวัญ You are my queen.
สามที่เนี่ยบรรยากาศต่างกันหมดเลยทั้งสามที่
ใช่
สามีเป็นไงคะ
ฟื้น
พรุ่งนี้เจอกัน 5:30
มาแล้วต่างๆนางนานา
ต่างๆนานา EP นี้จาก EP ที่แล้วว่าเราจะไป rafting กันใช่ไหมวันนี้จะได้ดูแต่ก่อนจะไปดูเราจะไปโรงแรมก่อน
ถูก
ว่าอามันสต็อกเนี้ย
เลิศมาก Once you stay in อามันนะคะ you cannot go back มัน curse ไปแล้วกลายเป็นอามัน junkie บอกเลยตอนนี้ติดมากนี่อย่างแรกเลยราชรถมาเกยเรียบร้อยแล้วจ้าหนึ่ง
โอ
อามันคอร่า
้
โอเคเดี๋ยวเริ่ม EP นี้นะคะก่อนที่จะไปชมอย่าลืมอะไรคะทุกคน
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
กด subscribe ด้วยนะคะ
จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคอนเทนต์เก๋ๆ
ฉันดีใจมากฉันมีคนช่วยพูดอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าโรงแรมจะเป็นยังไงนะคะสวยงามขนาดไหนไปเข้าห้องพักกันแล้วนะคะ
Thank you
บอยอย่ากลนะคืนนี้
ห้ามได้เหรอ
งั้นดอยนอนโซฟาเลย
ได้เลยจ้ะแม่ตรงนี้ เราจะยกเตียงใหญ่นี้ให้แม่นะฮะแล้วเราจะนอนตรงนี้นะฮะ
ดีมากแล้วก็ปิดประตูตอนอาบน้ำด้วย
คือปัญหาทั้งหมดเนี่ยนะฮะสำหรับทริปนี้ก็คือว่าประตูในการอาบน้ำเนี่ยไม่มีนะฮะมันเหมาะสำหรับคู่รักคู่สวีทมาฮันนีมูนแต่ว่าคู่เพื่อนเนี่ยบางทีมันก็เป็นปัญหาเพราะว่าบางทีเราก็
รำคาญลำไยเพื่อนตดเพื่อนกลเพื่อนเลอ วันนี้อาหารอะไรคะอาหารภูฏาน
Boy has pork อาหาร Bhutanese อีกแล้วค่ะ แต่กินแบบเซตใหม่ ค่อนข้างจะ vegetarian นิดนึง ข้าวเคิลเนี่ยก็มาจากแถวนี้
มึงเอาข้าวแบ่งให้เจ๊หน่อยดิเจ๊เป็นแต่ผัก
เดี๋ยวมันขอหรือยังมันอยากได้หรือเปล่า นั่นไง
พี่บอยโอเคไหม
อาหารแบบถูกปากมากเหมือนโตมากับสิ่งนี้เลยนะฮะมันดูเป็นอิตาเลียนเป็น
หมูสามชั้น
แล้วตอนนี้เจทีกำลังจะทำให้พี่บอยยังไงคะ
อิตาลีเป็นอิตาโล
จะทำให้เป็นข้าวไข่พะโล้
โดยการมีน้ำพริกนะฮะคล้ายๆพริกเผา ใส่กับข้าวนะครับ
ข้าวค่ะ
ดีจังเลย delicious
ใส่น้ำพริกเผา delicious
เมื่อเที่ยงเราจัดการโดยการเอาน้ำมาม่านะฮะต้มยำราดลงไปแล้วก็กินกับไก่นะฮะให้มันคล้ายๆกับแบบอาหารไทยมากที่สุดตอนนี้คุณเจทีก็จะเนรมิตอาหารใหม่ให้เรากินนะ
อันนี้เป็นพริกอีกอันนึงเป็นปลาแดง
สิ่งที่ไอ้เจี๊ยบมันทำมันเหมือนไม่ได้กินไปด้วย
ครับ ใส่หมูพะโล้เข้าไปนิดหน่อยนะฮะ
Cheesy asparagus ด้วยนะ cheesy asparagus
นี่เล ย
มาแล้วนะคะถึงแล้ว อุปกรณ์อยู่ตรงนี้ทั้งหมดยังไงคะไหวไหมคะ
ไหวค่ะ เช็ดสิคะ
เช็ดสิคะรออะไร เออเช็ดมันทุกอย่าง แล้ววันนี้เราจะอยู่กับใครดีนะ
มึงอะอยู่กับกูเลย
กูไม่พายนะกลัวมือลาน้ำด้วย ถ้ามึงจะพายเยอะเจี๊ยบกูนั่งกับมึงเอาไหม
พายเยอะกูพายเยอะ
โอเคไอ้โพดมึงไปลำไหน
เราอยากจะได้ลำแบบ
ลำแบบที่มีคนพายอ่ะ
ก็ต้องมีคนพายทั้งสอง
ไอ้เจี๊ยบมันดูแข็งแรงอยู่นะ
เออ
เนี่ยมันชอบด้วยมึงว่ามันเธอไหม
เอาละ
ก็ฉันเคยบอกแล้ว
มาดูกันค่ะ
ว่าจะรอดไม่รอดยังไง
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ดีเจบอยก็เมารถแล้วก็ดีเจบอยกำลังจะเมาเรือนะฮะตอนนี้
ไปดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไง ลงเรือลำเดียวกันนะ
ใช่ถูกต้องแต่ว่าคนนี้ต้องให้แม่ช่วยดูลุงหน่อยเพราะว่าลุงกำลังจะอ้วกแล้วนะครับเมาเรือนะฮะ
สภาพลุงไม่พร้อม
แล้วน้ำเนี่ยโหน้ำเย็นมากนะเหมือนแบบน้ำแข็งละลายจากเทือกเขาหิมาลัยลงมา
ใช่ใช่ให้จริงๆน้ำเย็นมากเจี๊ยบลองเอาเท้าลงไปดิ
เนี่ยแหละโอ้เย็นมากเลยคุณผู้ชม
เป็นน้ำที่หิมะละลายลงมาใช่ไหม
ใช่ถูก
เอาแล้วค่ะลงเรือลำเดียวกันแล้วค่ะ
ตายแล้วตายแล้ว
เอาละเว้ยเอาละเว้ย
ว่าเป็นพลือมังโซไม่โซ
เฮ้ยสวยมาก
พี่ตลอดทางเลยอ่ะ
ใครกรี๊ดพี่บอยเหรอ
พี่บอย
สโตนสโตนนี่สโตน
มึงแล้วไม่ใช่แค่นั้นกูเห็นพี่บอยไม่พายเลยอะ
ไม่แล้วทำไมรู้ไหมเสือกหล่นลงไปอีกมึงลงไปนั่งพับเพียบ
ทำไม ลงไปในหลุมเรา
แล้วบอกอะไรไปอีเจี๊ยบมึงแลกกับกูไหม
พี่บอยตกตึกไปแล้วหนึ่ง
โอ้โห
ตกไปอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ต้องบอกว่าทั้งหินแล้วก็ทั้งหน้านะฮะมันกระแทกกันอยู่แบบรอมร่อแล้วนะฮะ
ตอนนี้เขารู้หมดแล้วว่าพี่บอยไม่ใช่ผู้ชาย
บอกเลยว่าเราอ่ะตัดสินใจได้ถูกต้องที่เราเลือก male
ถูก
ถูก
เพราะถ้า female เป็นไงคะ
ให้นอนอยู่แมวค่ะ
ตอนนี้เขาให้เราหยิบโทรศัพท์มาถ่ายได้นิดเดียวเอาขอเก็บบรรยากาศให้ทุกคนดู
โอเค
รอบๆ
สดนะครับแล้วก็หินสวยแล้วก็น้ำนี่มันใสมากน้ำมันเย็นนะจะบอกให้
ใช่หนาวมาก
น้ำพอเข้ามาในตัวบอยไปเป็นไงคะ
หนาวมากเลย I'm so cool I'm so cool
หดเลยหดเลย
ว้ายเร็ว
Thank you. Thank you.
Yeah, we will go there.
เย่เย่พี่เว
เย่เย่พี่เวเย่เย่
ไม่คิดไม่อะไรกันเลยเหรอ จุ๊บๆอย่างนี้ไป
Another day for rafting.
Let's go. Red Bull team on.
Go Red Bull Team. วันนี้เรามีสมาชิกมาอีกหนึ่งคนนะคะ เนื่องจากว่า rafting สนุกมาก เราก็เลยบอกให้สมาชิกเรามาอีกคนหนึ่ง นี่ค่ะ สมาชิกของเรา โอ้โห อุปกรณ์พร้อม Miss me?
Rafting, yes.
You ไม่ miss me เอ้าไม่ค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไป
Rafting Day 2 นะคะ มันเป็นแบบ adrenaline junkie มากเลยพวกเราเอากันอีกแล้วนะคะ รอบ 2 museum ตัดไปเลยค่ะวันนี้ เราก็ไป rafting กันอีกนะคะ สนุกสนานมากค่ะเพื่อนมาด้วยนะคะ มาจากกทมเลย
คุณเจทีวันนี้เรือเราจะเป็นไงคะ
โหสุดสุดตลิ่งกระดิ่งแมวมาก
Let's get into
Let's go party people.
โอเค
Excuse me, excuse me.
Ah, yes.
Sorry, sorry, sorry.
วันนี้น่าจะหนักกว่าเดิม
เมื่อวานว่ายากแล้ว
วันนี้
My group all
วันนี้ยากกว่า
ต้อนรับพี่เวค่ะ
ใช่
อะไรโพด
ให้มันอยู่ข้างหน้า จะได้รับรู้
บอยว่าไงวันนี้
เย้รับรองวันนี้ต้อนรับพี่เวด้วยแบบ rabbit แบบเยอะๆเลยมากระต่ายมาเป็นฝูงเลย
พี่บอยสู้มันแล้ว บอยแล้วบอยสู้เขาบอย เกิดเหตุการณ์น่าระทึกขวัญ ตกน้ำไปแล้วหนึ่งใครให้มึงไปบอย เมื่อกี้นะคะ มีคนตกน้ำไปแล้วหนึ่ง จริงๆกูว่ามันตก หรือมันกระโดด มันกระโดด แต่ว่าพอเจอน้ำวนน่ะหน้ามันเสีย
พี่บอยรู้สึกไง
แล้วใครให้มึงลงไปอ่ะ มึงเหรอ มึงให้มันลงเหรออีเจี๊ยบ
ไป
ว้า three
นับเต่งไว้
บอยบอยไปเลยบอย บอยเร็วกูให้2,000 2,000อ่ะสามเลยนะมึง
เร็ว
3,000นะเย้ปรบมือให้พี่บอยหน่อยเย้
พี่บอย you are my king you are my king
โอเค พี่บอย you are our queen
เออ ไปเว้ยกระเทยสู้สู้
ก่อนเอาละตัดเต้นนางตัดเต้นนางตัดเต้นนางเอาเลย
เอาอีเห็ด
3,000นะ 3,000นะ
หนาวปะ
เอาละค่ะตอนนี้น้องข้าวโพดนะคะ
เป็นตัวแทนหญิง
เป็นตัวแทนหญิง สมาคมหญิงของเรา
ใช่
ข้าวโพดจะกระโดด
จะกระโดดลงไปฉี่
You are my queen
เสียวขามากไม่เห็นขาวๆกูเป็นอย่างนี้วะเสียวมากเลยอ่ะ
นานาจะขอเสียสละโดยการไม่ลงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้เพื่อนลำบากกว่าเดิมค่ะ Who run the world
มันไม่น่ากลัวอย่างที่คิด แต่ขึ้นไปข้างบนแล้วมันจะมีความโหวง
Who run the world girls? Who run the world girls? Who run the world girls?
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ
คือตอน
มืดนิดนึง
ที่ พาโรนะคะ
พาโร
จริงๆจะบอกว่า3ที่เนี่ยบรรยากาศต่างกันหมดเลยทั้ง3 ที่แต่จะบอกว่าแต่ละที่มี
ใช่
character ที่สวย แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ด้วยเนอะพี่บอยเนอะ
อ่า ถูกต้องอย่างที่
อย่างที่เนี่ยเจนนี่ว่ามันก็จะดูแบบ homey นิดนึง
ใช
แต่พรุ่งนี้เรามาให้ดูเต็มๆเพราะวันนี้เรามาถึงแบบ
่
มืด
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 แล้ว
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 แต่ความมืดก็จะดูเหมือนแบบเราอยู่ในหนังอะหนังเรื่อง Twilight อะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ Twilight มันจะเป็นป่าแบบสนสามใบแล้วก็อากาศมันหนาวกว่าทุกที่ที่เราไปมาเนาะถูกต้องแล้วก็เหมือนแบบ
ใช่
city เขาอะเดี๋ยวเราจะพาไปดู
city เขาคือตอน นี้พูดภาษาไทยไม่ได้แล้วนะ
city tour ด้วย
อ๋อเหรอไทยปนอังกฤษเนาะ
เออไทยไทยคำอังกฤษคำงงเลยอะ
เอาตัวรอดแล้วเมื่อกี้สั่งกาแฟยังจะเรียกกูไปให้สั่งกาแฟอยู่เลย
มันจะเป็น West ภูฏาน West Bhutan นะฮะทางด้านแบบตะวันตกใช่ไหม
นี่พาไปดูนี้หน่อยได้
ตกไปไหน
ใช่
ไหมคะเนี่ย
เนี่ยคือการทำธงค่ะเพราะพรุ่งนี้เราจะไป Tiger Nest นี่
ก็ต้องเขียนชื่อแล้วก็มีพิธีกรรมของเขา
ธง นี้จะเป็นธงที่ปักอยู่ตรงเส้นชัยนะคะ
อ่ะคุณ
คุณเจน
ตอนนี้
เจนอธิบาย
สุดากำลัง
คุณเจนสุดา
หน่อย
ทำอยู่
ธงนี้ไปปักที่เส้นชัยค่ะ
อ๋อ
มันก็เหมือนกับเหมือนเราถึงแบบเส้นชัยแล้วแล้วก็ธงนี้จะเป็นธงของเราเลยนี่
โอ้ของเจนเจนได้ก่อนเลยมาถึงไม่ถึง5 นาทีเจนทำเรียบร้อยค่ะทุกคนเดี๋ยวธงนี้นะคะก็จะไปอยู่ที่ไหนนะคะเจน
อยู่บนเส้นชัย
Tiger Nest พรุ่งนี้
โอเค
อ่ะมาที่แก๊งนี้ค่ะแก๊งนี้คือเป็นยังไงคะ
ยังมี healthy ค่ะ
สามีเป็นไงคะ
เปิด
ฟื้นหลังจากที่หลับมาในรถอ่ะ let's go dinner กันค่ะวันนี้
แต่ว่า
Go.
หนึ่งอย่างที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของภูฏานนะครับ ก็คือหนุ่มๆที่นี่ก็งานดีเหมือนกันนะ
อือฮึ
อ้าวอีก
ฮะ Hello. Nice to meet you. I'm Boy and you?
And you?
Yeah, you are so cute.
See you tomorrow 5:30
Yep.
พรุ่งนี้นะคะ โปรแกรมของเรา เราจะไปที่ไหนนะคะลุงบอย
เราจะไป
Tiger Nest
ใช่เป็นการ hiking ที่แบบสูงมากซึ่งแม่จองเรียบร้อยแล้วนะครับ แม่เตี้ยจองลานะครับ เพราะว่านางบอกว่านางไม่สามารถจะแบบเดินขึ้นเองได้ ไม่ลาก็ล่อนะฮะ
อืม ใช่ใช่นั่นก็คือเป็นหนึ่งใน
เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้
ไฮไลท์ของเราแล้วกัน
ใช่ใช่จริง ๆ แล้วเนี่ยก็บอกว่ามันไม่ใช่ว่าเดินได้หรือเดินไม่ได้หรอกแต่การได้แบบนั่งโล่นั่งลากับการขึ้นเขาอะมันมีความสนุกมันเป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งของภูฏานนะครับ
มื้อนี้เป็นอะไรคะ
เป็น Indian set นะคะ เพราะว่าประเทศอินเดียเป็นประเทศเพื่อนบ้านของที่นี่ อาหารอินเดียน่าจะอร่อย
แล้วก็เป็นแบบว่าของโปรดของคนนี้ด้วยใช่ไหมคะ
Lentil, lamb, potato, yogurt, chicken.
คนนี้กินอะไรคะ
อร่อยมากอ่ะซุปเห็ด เป็นวีแกน
ระหว่างรอขนมหวานนะคะ เราก็มาทำเป็นธงที่ยูจะไปปักพรุ่งนี้ที่ Tiger Nest
Thank you.
Room for two nights ที่นี่เป็นอามันพาโรนี่หลังจากทานดินเนอร์เสร็จนะคะ เราก็จะพักผ่อน เพราะพรุ่งนี้เราต้องไปไหนคะ daddy
ปีนเขา
<laughs> 6 ชั่วโมงหลังจากที่บินลงมาคนนี้ก็ปีนเลยค่ะ พรุ่งนี้ทำกิจกรรมโหดหมดเลย rafting แล้วก็ปีนเขา trekking พรุ่งนี้เจอกันตี 5:30
Okay.
Bye.
กำลังถ่ายอยู่นะคะ ต่างๆ นานา
วันนี้นะคะเราขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราอีกท่านหนึ่งนะคะ
You are my king.
You are my king.
มึง กูตก I will never stop.